สวัสดีครับ พบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้มีความยินดีมากครับที่จะ ได้นำเสนอ นะครับสินค้าที่ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบอย่างนี้ครับในท้องตลาดนี้แทบจะไม่มีนะครับหายากมากที่ทำเป็นเซตแบบอย่างนี้ นะครับถังกรองเล็กมีครับแต่ว่าที่รวมเป็นเซตแบบอย่างนี้ ที่มีปั๊มมีถังกรองนะครับ ทำหน้าที่ในการดูดน้ำมาแล้วมากรอง แล้วก็ปล่อยน้ำที่กรองตะกอนได้ใสสะอาดแล้วกลับเข้าไปในสระ แต่ตัวที่มีระบบเกลืออยู่ด้วยเป็นเซตมินิแบบอย่างนี้ครับ ยังไม่มีในท้องตลาดที่สำคัญครับ มีชุดนี้ที่น่ารักมากๆตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกระทัดรัด ยกไปวางไว้ประหยัดพื้นที่ นะครับเซตนี้คือ LASWIM Easy Mini Set ครับมีคำว่ามินิอยู่ด้วยเพราะมันน่ารักตัวเล็กๆเลย นะน่ารักน่ารักเลยเซตอย่างนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรเหมาะกับสระว่ายน้ำขนาดไหนเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูรายละเอียดกันครับ ในชุดนี้ครับ LASWIM Easy Mini Set นะครับ เหมาะสำหรับสระว่ายน้ำที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับเป็นสระ above ground นะครับเป็นสระที่แบบไหน above ground คือสระที่วางตั้งพื้น คนที่ใช้สระ above ground ก็คือไม่ได้ออกแบบนะครับ ไม่ได้สร้างสระว่ายน้ำมาตั้งแต่แรกเวลาเราซื้อบ้านบ้านส่วนใหญ่ร้อยละ 90นะครับ ไม่ได้มีสระว่ายน้ำมาด้วย แล้วคนเมืองนะครับพื้นที่ข้างบ้านเนี่ย มีเหลือน้อยนะครับส่วนมากไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ทำสระว่ายน้ำมีสวนก็สวนเล็กๆนะครับแต่อาจจะมีมุมบางมุมของบ้านที่พอวางสระ above ground ไม่ว่าจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ 2x4 นะครับหรือสระที่เป็นวงกลมก็ตาม นะครับสระที่ไม่ใหญ่ สระที่ไม่ใหญ่แบบอย่างนั้นบางคน อาจจะพึงพอใจที่จะ เติมน้ำเวลาลงเล่นแล้วก็เวลาเลิกเล่นก็ปล่อยน้ำทิ้ง บางทีน้ำครั้งละ5คิวนะครับน่าเสียดายนะครับ ถ้าเรามีเครื่องแบบอย่างนี้ Easy Complete Set Mini อย่างตัวนี้นะครับเราไม่ต้องทิ้งน้ำนะครับเรามีระบบบำบัดแล้วก็เปิดให้มันหมุนเวียนบำบัดอยู่เราก็จะได้น้ำที่เฟรชพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดเราอยากเล่นทุกวัน เราก็สามารถเล่นได้เลยไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้งถ้าเราปล่อยน้ำทิ้งทุกวันเราอยากเล่นเราก็คง ไม่สะดวกที่จะเติมน้ำให้ได้5คิวทุกวันชุดนี้ครับเหมาะสำหรับสระว่ายน้ำไม่เกิน5คิวเป็นสระ above ground รวมไปถึงบ่อสปาจากุชี่ ที่บ่อที่นะครับขนาดไม่เกิน5คิวนะแต่ว่าใหญ่กว่าบ่อสปาทั่วไปอยู่นิดนึง ไม่ต้องการที่ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วตัวไหนที่จะตอบโจทย์ มีปั๊มมีกรองด้วย และมีเครื่องเกลือด้วยแบบอย่างนี้นะครับ ชุดนี้จึงเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับ กลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการแบบนี้ครับ Easy นะครับ Mini Set ของ LASWIM ตัวนี้มีปั๊มมีกรองเครื่องเกลือ ปั๊ม 0.33 แรงม้าครับตัวนี้นะครับ พอมันมีแรงส่งมาจากตัวสระ above ground ที่ตั้งพื้นนะครับ มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แรงม้าเยอะ 0.33 แรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะประหยัดพลังงานมากๆ ถังกรองนะครับ ขนาดเล็กแบบอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะ สามารถกรองน้ำได้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 5 คิวต่อชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะก็เพียงพอสำหรับสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับ ในช่วงนี้เรามาดูที่เครื่องเกลือกันนิดนึง Maximus Salt Chlorinator เป็นเครื่องเกลือเล็กที่น่าใช้มากที่สุดในปี แล้วก็คิดว่าน่าจะขายดีไปยาวๆ มีไม่กี่รุ่นแล้วครับในโลกนี้ที่จะสร้างเครื่องเกลือที่มีกำลังการผลิต 5 กรัมต่อชั่วโมง เราไม่ต้องซื้อเวอร์นะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนขนาดเล็กๆแบบนี้เขายังไม่ได้ทำมา การที่เรามีสระว่ายน้ำเล็กๆนะครับ จะไปซื้อเครื่องใหญ่ๆ มันก็แพงเกินไป มันยังเป็นปัญหาของวงการครับ วันนี้ Maximus นะครับ เราเข้าใจลูกค้า ทำให้มันตัวเล็กลงมาเหมาะกับสมกับสระว่ายน้ำขนาดเล็ก ไม่ต้องไปจ่ายแพงเกินไปนะครับ ทั้งเซตเนี้ยเข้าไปดูราคาในเว็บไซต์เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาตัวนี้ทั้งเซตนี้แล้วนะครับนะ ราคา10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ มีปั๊มมีกรองมีเครื่องเกลือทำเป็นเซตแบบนี้ไว้นะครับ ให้แล้วเรียบร้อย เล็กๆแบบอย่างนี้ยกไปวางได้เลย ติดตั้งเองง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำทิ้ง ตัวนี้เป็นท่อน้ำดีเข้าไปในสระ ตัวนี้มาจากตัวสระนะครับ ที่สำคัญในเซตนี้นะครับ ถ้าเป็นสระ above ground ที่ ต่อด้วย สายที่เป็นท่อนะครับ ที่เป็นท่อที่เป็น ท่อยางนะครับต่างๆ มันจะเป็น hose หางปลาไหล ในเซตนี้ครับ เรามี hose มีหางปลาไหลให้ไปด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ออก ถ้าเราไม่ต้องต่อท่อนะครับ ก็เอาตัวหางปลาไหลมาแล้วก็สวมท่อ แล้วก็มีใช้แคมรัดนะครับ แบบอย่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ ความน่าสนใจของ Easy Mini Complete Set ตัวนี้นะครับ ของ LASWIM นะครับสระว่ายน้ำไม่เกิน 5 คิวนะครับ เป็นสระ above ground หรือบ่อสปาจากุชิขนาดเล็กๆ ได้ ปั๊มกรองเครื่องเกลือในเซตเดียวกัน ในเซตนี้ครับยังไม่รวมเคมีในการเติมสระนะครับ ก็ สอบถามทีมงานเพิ่มเติมว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย ยังไม่รวมตู้ control ครับ เล็กๆแบบอย่างนี้ เราใช้ตู้ control แบบ mini mini ก็ได้นะครับ ขอให้มีตัวอุปกรณ์ตัดตอนมอเตอร์นิดนึงนะครับ ตัดวงจรมอเตอร์เมื่อกระแสเกินนะครับ ประมาณนี้นะ เซตนี้ถูกอยู่แล้วครับ หวังว่าเซตนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่มีสระว่ายน้ำขนาดเล็กไว้สำหรับ นะครับ ลูกสาวลูกชายตัวเล็กๆนะครับที่เรายังไม่อยากสร้างใหญ่เกินไป ข้อดีของสระ above ground ก็คือ เวลาเราจะ move ไปไหน เราจะเปลี่ยนบ้านใหม่นะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ นะครับ โดยที่มีเครื่อง นะครับที่บำบัดน้ำแบบอย่างนี้ โยกย้ายก็ง่ายไปด้วยนะครับ ถ้าเราทำเป็นห้องเครื่องใหญ่ๆนะครับ การเคลื่อนย้าย มีคนอยากทำไหมครับ ไม่มี แต่ชุดอย่างนี้เราย้ายไปพร้อมสระได้ เราอยากไปอยู่ต่างจังหวัดสัก ครึ่งเดือน ก็ยกสระว่ายน้ำที่เป็น above ground รวมไปถึงตัว complete set แบบอย่างนี้ไปที่ไหนก็ได้ นี่คือความง่ายความสะดวกสบายของ Easy Easy นะครับ Mini Complete Set ตัวนี้ของ LASWIM เข้าไปดูในหน้าเว็บไซต์ได้นะครับตัวนี้ ราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครนะครับใช้หลายตัวก็ ลองสอบถามกับทีมงานฝ่ายขายได้นะครับ พอมีราคาส่วนลดพิเศษให้นิดหนึ่งถ้าซื้อหลายเซตนะครับ วันนี้ผมพิชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนกับ สิ่งดีๆที่เพิ่มเติมเติมเต็มเข้ามาในวงการสระว่ายน้ำที่ยังไม่เคยมี กับชุด mini complete set ที่เป็น Easy Set แบบอย่างนี้ครับ นะหวังว่าคนเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ต้องจากลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ